ครับพี่เอครับมาร่วมส่ง
พี่เอค่ะวันนี้มาร่วม อาลัยค่ะ พี่เมฆ
พี่เมฆครับผม
ครับผมก็คือครับวันนี้ก็มาร่วมอะไรกับพี่เมฆครับ คือพี่เมฆจริงๆอ่ะ เขาเคยสนิทกับผมอยู่ประมาณสัก 4-5 ปีไปไหนไปด้วยกันกับพี่เมฆพี่หนุ่มผมอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเป็นคนใต้ด้วยกัน
อ่า
นะฮะตอนนั้นแกก็มาจังหวะที่แกยังไม่ได้เล่นแม่นาค
อืม
แกเล่นเรื่องสุรพลคนจริงกับผมอยู่
อ่า
ก็เลยเริ่มสนิทตั้งแต่ตอนนั้นมา
ครับ
ไปไหนไปด้วยกันตลอดเวลาเลย
อืม อืม
อืม
ก็แกเป็นคนดีนะขนาดรถผมเสียอยู่ที่พุทธมณฑล
ครับ
ไกลมาก
อืม
อืม
แกบ้านอยู่วัดวัชรพล
ไปรับ
ไปรับ
อืม
ประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะบอกพี่เมฆมารับพี่หน่อย
อืม
เออพี่รอผมก่อนอะไรเงี้ย
อืม ภาพความทรงจำนะตอนนั้นพี่ก็เป็นคนยิ้มแย้ม
ใช่ใช่ใช่
สนุกสนาน
สนุกสนาน
คือเพื่อนเพื่อนให้ความช่วยเหลือเราก็พี่เขาก็ไปเต็มที่
ใช่เขาคือเขาเป็นคนนิสัยดีอ่ะ
อืม
เขาเป็นคนแบบกับเพื่อนฝูงเนี่ยเขานิสัยดีมากเลย
ครับ
พี่เอเคยร่วมงานกับ
หลังจากที่ทราบ
พี่เมฆกี่เรื่องคะที่เล่นละครด้วยกันมาเล่นหนังเล่นละคร
จำไม่ได้ 2-3 เรื่องมั้งฮะ
อืม
2-3 เรื่องที่เล่นด้วยกันประมาณ 2-3 เรื่อง
อืม
แต่ว่าเราสนิทด้วยกันเราไปไหนไปด้วยกันบ่อยอย่างเงี้ยไปออกกำลังด้วยกันไปตีกอล์ฟด้วยกันอะไรในตอนช่วงนั้นนะ
อืม อืมช่วงที่พี่เมฆยังมีชีวิตยังพูดคุยอะไรกันสอบถามไถ่กันตลอดไหมครับพี่เอกครับ
ก็มีถามไถ่แกอยู่แต่ผมเสียใจมากผมคิดว่าแกอยู่กระบี่ตลอดเลยนะ
อืม
อืม
ผมก็เลยไม่ได้มาหาแกผม
ช่วงป่วยไม่ได้มาเยี่ยม
พี่เมฆไปอยู่กระบี่แล้วเหรอเอ๊ะได้ยินว่าแกขายบ้านไปแล้วแล้วแกไปอยู่กระบี่เหรอหรืออะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ได้ไปหาแกเลย
อืม
ว่าจะมาหาแกตั้งหลายครั้งแล้ว ก็ไม่ได้มาสักทีเพราะตอนแรกน่ะ
อืม
ตอนที่แกมาใหม่ๆคือตอนที่เราเจอกันเนี่ยแกบอกว่าเดี๋ยวเรามาซื้อบ้านอยู่ใกล้กันนะพี่
อืม
แล้วก็ไปดูบ้านอยู่แถวคลองสี่อะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ไปซื้อบ้านอยู่แถวนู้นแต่แกบอกเอ้ยผมไม่ซื้อแล้วผมไปซื้อวัชรพลแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็อยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเราก็ไปไหนไปด้วยกันตลอดพอหลังจากนั้นก็แยกกันพอเราไม่ได้ถ่ายละครก็แยกกันไปแยกเงี้ย
อืมเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับพี่เองจำได้ไหม ล่าสุด
โอ้นานมากนานมาก
อืม
ละครเรื่อง อะไรไม่รู้น่ะจำไม่ได้ละประมาณ
อืม
6-7 ปีแล้ว
อืมอืมพอทราบข่าวแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ตัวของพี่เอง
คือจริงๆ
ทราบข่าว
จริงๆแล้วอ่ะ คือแกไปแล้วก็โอเคนะ
อืม
คือรู้สึกสงสารแกบางทีเราดูใน ที่ดูตามข่าวแกน่ะแกบอกโอ้มีเลือดออกอุ้ยมันทรมานขนาดนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่คนที่อยู่ข้างแกดีมากเลย
อืม
พี่เอ๋อะ
แม้ว่าจะไม่ได้เจอกันก็ส่งกำลังใจตลอดเนาะพี่เอก
ใช่พี่คิดถึงแกตลอดเลย
อืม แต่คิดไหมว่าแบบเฮ้ยพอได้มาเจอกันทีก็มาเจอในงาน
ก็อย่างที่บอกผมคิดว่าแกอยู่กระบี่
อืม
โอแกอยู่ไกลเหลือเกินและเป็นจังหวะที่ผมแบบ สองปีที่ผ่านมาเนี่ย จังหวะชีวิตผมมันไม่ค่อยดีด้วย
อืม
ผมก็เลยแบบ จะเดินทางไปไหนมันไม่สะดวกไง
อืม
คือเราไม่มี บัดเจ็ตอะ เราโอ้ยจะไปหามันไกลว่าเรื่องอะไรเราจะ คือมันคิดไม่ออกเหมือนกันนะตอนช่วงจังหวะอย่างนั้นเนี่ย
อืม
ก็เลยไม่ได้มาหาแกมันก็รู้สึกเสียใจหน่อย
อืม
เมื่อกี้ได้เจอพี่เอ๋แล้วด้วยได้พูดคุยอะไรยังไงกันบ้างให้กำลังใจพี่เอ๋ยังไงบ้าง
ได้พูดคุยกับพี่เอ๋ไหมครับ
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรกับพี่เอ๋เลย
อืม
แต่คือพี่เอ๋นี่ก็คือก็เคยคุยโทรศัพท์ด้วยกันตอนแกแต่งงานผมก็ไป
อืม
อืมเหมือนเมื่อกี้พี่เอ๋พูดว่าเจอล่าสุดตอนช่วงแต่งงานใช่ไหม
ใช่นั่นแหละ
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอแล้วก็คุยโทรศัพท์
อืม อืม
เพราะพี่เคยไปถามพี่เอ๋กับพี่เมฆว่าเฮ้ยพี่เริ่มคันว่ะ
อืม
ทำไงพี่เมฆมันยังพี่เมฆก็บอกพี่ไม่ต้องทำแล้วพี่ไม่ต้องไปสนใจแล้วพี่กินอาหารอย่างให้มันดีๆอย่างเดียวก็พอไม่ต้องไปกินอาหารที่มันเป็นพิษต่อร่างกายเราอะไรเงี้ยเหมือนภูมิเราตกอย่างเงี้ย
อืม
อย่างจุดธูปไหว้ พี่เมฆเมื่อกี้ได้บอกอะไรไหมคะ
พี่เมฆพี่เบิร์ดบอกอะไรอืม
ก็บอกว่า พี่ขอโทษด้วยว่ะพี่ว่าจะมาหาเองหลายครั้งแล้ว คิดว่าเองอยู่ไกลแล้วจังหวะเราไม่มีเงินอะเราจะไปหาที่นู่นมันก็ดูไกลไปอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย จังหวะที่แบบ นั่นแหละคือขอโทษอย่างนั้น
อืม อืม เรียกว่าเป็นเพื่อนแท้กันผ่านอะไรมาด้วยกันด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่
อืม
เดี๋ยวมาซื้อกางเกงยังซื้อเหมือนกันเลยซื้อชุดเหมือนกันเลย
อืม
เพราะว่าไซส์พี่เมฆกับไซส์พี่มันพอๆกัน
อืม
ซื้อมาพี่เมฆพี่หนุ่มซื้อมากางเกงไปตีกอล์ฟใส่ เสื้อผ้าแบบ เหมือนชุดเดียวกันเลยอ่ะ
อืมใส่ไซส์เดียวกันด้วยยังไง
เป็นแก๊งเดียวกันอะไรเงี้ย
มีแลกกันใส่ไหมครับตอนที่เป็นแบบสมัยแบบอยู่แก๊งด้วยกันอย่างเงี้ยพี่
อ๋อก็ไม่มีหรอกเพราะว่ามัน
เออ
<laughs>
เออซื้อเหมือนกันเฉยๆอืม
ไซส์เดียวกัน
ครับวันที่20นี้มีงานที่พี่หนุ่มอัปเดตให้ทราบแล้วใช่ไหมฮะ
ฮะพี่จะไป
จะ ไปร่วมเนาะ
พี่จะไปร่วมด้วย
อืม
เพื่อแบบเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่เมฆกับครอบครัวเนาะ
ครับ
อืม โอเคเนาะ
ได้ครับขอบคุณนะครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ